วันนี้ก็อยู่กับเฮียป้างนำโชคอยู่กับฮานอยปกติคือเก่าเมื่อวานเมื่อวานก็ให้เข้าไปแปดศูนย์เน้นๆไปแล้วเด้อแปดศูนย์เด้งแปดเด้ออัดแปดหมานคักของฮานอยปกติของเฮาอยู่กับเฮียป้างนำโชคเด้อนี่ฮานอยปกติของวันที่สิบเดือนสิงหาคมพศสองห้าหกห้าวันนี้วันนี้จะเด่นเด่นรูดวิ่งหกตัวรองจะเป็นเก่าเด้อตัวเจาะจะมีหกแปดหกเจ็ดหกสามหกเก้าตัวก็มีจะมีเก้าเจ็ดเก้าสามเก้าแปดแค่นี้เด้อสามตัวสามตัวจะเป็นสามหกเก้าเจ็ดสามหกเนาะเจ็ดสามหกเป็นเจ็ดหกเก้าเด้อมีส่ำนี้โอเคบอของฮานอยปกติชีวิตเฮียป้างนำโชคเด้อเฮียป้างนำโชคสนาสนับสนุนค่ากาแฟได้ที่ห้าสองหนึ่งสี่หนึ่งหกเก้าแปดสองสองเด้อธนาคารกรุงเทพเอาล่ะเด้อมามาบอกอีกทีเด้อตัวฟันคือฟันหกเน้นเน้นเน้นสองตัวเน้นสองตัวจะมีหกสามหกเก้าโอเคฟันตัวเดียวฟันเม็ดเดียวเม็ดเดียวหกเก้าเด้อทุกคนโอเคบอตามนี้เลยมันหมานคักๆเด้งโลดเจอกันใหม่เด้อขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังอย่าลืมกด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งนำเด้อเพื่อบ่พลาดการติดตาม